กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Top Eleven นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ไอ ดี เทวะเหมือนลี อ่ามาดูเราเตรียมอะไรบ้างนะครับ เกมนี้ก็ ยู ซี แอล นะครับ เรา ก็ เตรียม buff มาค่อนข้าง เต็มที่นะครับ เราใช้ buff ประมาณเกมนอกบ้านเนาะ สิบหก สิบหก สิบแปด สิบ นะครับ จริงๆก็อยากได้ ยี่สิบ ตรง position นะครับ แต่ว่า ก็ประหยัดประหยัดไว้นะครับ เกมนอกบ้าน อ่า เรามาลุยกันเลยดีกว่า แล้วก็ พวกปรับสไตล์จริงๆผมก็อยากได้นะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้ผมเล่นกิจกรรมใบแดงไม่ผ่านเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยด้วย แถมเสียโทเค็นไปเยอะนะครับ ผิดที่ผมเองอะโลภ ถ้าผมไม่โลภก็อาจจะได้เยอะกว่านะครับ อ่า เรามาดูแผนคู่แข่งกันนะครับ เขาเตรียมมาเจอเราในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ เขาดึง เป็น ดี เอ็ม ซี เนาะ กลางเขาเป็น ดี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี นะครับ อ่า เราเสียเปรียบ overall เขานะครับ อ่า เขายังไม่มาคุมนะครับ เขาร้อยห้าสิบเอ็ดของเรา ร้อยยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ แต่จริงๆถ้าเราเปลี่ยนตัวลงตัวเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนมันก็จะเป็น ร้อยสามสิบเจ็ด กว่า อากาศไม่ค่อยดีครับ ร้อนจัด Hot one out there แต่เขาไม่มาคุมก็จะเสียเปรียบหน่อยๆ Position เขาได้เปรียบในบ้านเขาด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดรวมนะ สิบ ของเรารวมกันได้แค่ สิบ ของเขา สิบห้า ดูเกมก็ เราครองบอลเหนือกว่านะครับตอนนี้ ห้าสิบหก กับ สี่สิบสี่ โอกาสยิง สามต่อหนึ่ง แท็กติกแผนผมใช้ Attack นะครับ Attack เลย เขายังไม่มาคุม เราต้อง พับบุกไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขามาแล้วเราค่อยเปลี่ยน เข้าบอลง่ายๆครับ จะได้ไม่เสียเหลือง แล้วก็กดดันเยอะๆ เพิ่มปรับเป็น normal เลย โอเค ผมคิดว่าเขาอาจจะมาประมาณครึ่งหลังนะ หรือเขาอาจจะไม่มาก็ได้ เขาจะไม่มีเวลาว่าง เวลาพับบุกนักเตะมันก็จะอยู่แถบๆกรอบประตูนะ หลังก็จะเติมมาเกือบ เลยครึ่งสนามขึ้นไปนะ มีโอกาสโดนสวนกลับง่ายนะ เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เกมนอกบ้านนะ เสียลูกสองลูกก็ไม่เป็นไร แพ้ลูกสองลูกก็ไม่เป็นไร เข้าไปเอาคืนในบ้านได้ครับ แล้วก็ลองมัดไปก่อนนะ ลูกเกมเรา ไม่ได้นะครับ บุกไม่ขึ้น จ่ายไปติดหมดเลย แบบนี้เราต้องเล่น รับนะ แต่ว่าแผนทีมผมอะ มันไม่มี มันไม่เหมาะกับเล่นรับอะ มันต้องใช้ห้า ห้าตัว ไอตัว เอ็ม แอล มันต้องเป็น ดี เอ็ม ไอ เป็น ดี แอล นะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวจากกิจกรรม ไอ้ดาวเฟนซี่อะ ได้มาตอนอายุสิบเก้า เล่นมาห้าฤดูกาลละ อืม มันก็ จริงๆมันเป็นกองหน้านะ ก็เสริมเป็น เอ็ม แอล เอ็ม แอล เข้าไป ไอ้พวกที่ได้จากกิจกรรมพวกนี้มันจะประมาณฟอร์มประมาณ แปด เก้า นะครับ แปด ส่วนใหญ่จะแปดนะ <coughs> ฟอร์มสม่ำเสมอนะ จะไม่ได้สุดถึงสิบมากเนี่ย เห็นไหม โอเค ช่วงนี้เราน่าจะถึงช่วงโดนจริงอะ เราต้องตั้งรับ โอเค เห็นไหม พอตั้งรับปุ๊บ เราจะได้ เราจะโดน ดึงไอ้ แผง แผงเกมบุกเขาอะ มาหมดเลย เออ มาอยู่ที่กรอบประตูแล้วหลังเขาจะ จะโดนหน้าเราประกบ เราจะหลุดเดี่ยวง่ายมากนะครับ แล้วเราก็จะครองบอลเยอะ ถ้าเราเกม ถ้าพลังเราได้เปรียบ ตอนนี้เรา ถือว่าเสียเปรียบนะ ร้อยห้าสิบกว่ากับ ร้อยสามเจ็ด สามเก้าเนี่ย ไม่รู้ผมจะชนะหรือเปล่า ผมพยายามทำตัวนักเตะให้มันขึ้นระดับแรนะ ตอนนี้มีอยู่สามตัว เอ็ม ซี M เอ้ย สองตัว เอ็ม ซี กับ จี เค นะครับ ตัวที่มีโอกาสทำได้ก็คือ ไอ้ เอ็ม ซี กับ ดี เอ็ม ซี นะ แต่ยังไม่ทำวันนี้นะ รอทำหลังจากกิจกรรมไอ้ อะไรนะ อยู่ไหนครับ ผ่านมาก่อน เข้าเริ่มมาก่อนนะครับ ผมก็จะอัพเพิ่มอีก อาเขียวไปอัพสักหน่อย มันก็จะบวกเพิ่มตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงไฮไลท์อ่ะ นี่ มันใกล้แล้วนะ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ ก็ยอมจ่ายเขียวสักนิดนึง ก็น่าจะเยอะ อันนี้อีก สองเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ เห็นไหม นิดเดียว มันก็ไม่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เต็มหรอก มัน สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆ อะไรเงี้ย นี่ถ้าเราได้สกอร์สกอร์กลับไปเนี่ยเราถือว่ากำไรเลยนะครับ สกอร์ศูนย์เนี่ยหรือว่า ได้ยิงชนะไปลูกสองลูกเนี่ย ได้เปรียบเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาไม่มาคุมนะถ้าเขามาคุมเราไม่รู้จะยังไง แล้วเราจะรับไปสักพักหนึ่งนะ รอให้นักเตะเขาเหนื่อยก่อน โอ้มีโอกาสโดนยิงลูกนี้ไว้ เสียวไว้ เออ ประมาณนาทีที่เจ็ดสิบนะนักเตะมันจะเริ่มแบบเนี่ยค่าพลังไอ้ condition อ่ะมันจะลงเหลือประมาณหกสิบเจ็ดสิบถ้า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 เขาเติมมาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็จะ อะไรอ่ะจะบอกว่าไงมันน้อยอ่ะ ก็จะวิ่งไม่ค่อยออกอ่าโดนแล้ว <laughs> เสร็จเรานะครับ เสร็จเราแบบนี้โดนอ่า เห็นไหม แบบเพื่อนเพื่อนต้องหัดสังเกตในตรงรูปเกมนะว่าแบบ ถ้าเราเล่นบุก เล่นบุกแล้วแบบบอลมันติดติดขัดขัดแล้วก็ลองรับดูนะ โอ้โหสองลูกจบแล้ว แล้วนัดหน้าหน้าเจอเราในบ้าน แล้วเราเล่นรับอย่างนี้นะ ตายบุกเราไม่ได้ เสร็จแน่นอนแล้ว possession ขนาดนี้ถึงแม้เขามาคุมก็เถอะ อ่า โอเคเขาเสียไปสองเหลืองด้วยนะ ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เราจะดาว ดาวลงนะ เดี๋ยวสักช่วงนาที หกสิบเจ็ดสิบ บอลมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับเอ้ยประมาณ เนี่ยบอลมันตามอ่ะฝั่งนั้นมันต้องแบบบุกขึ้นใช่ไหมถึงแม้เขาไม่มาคุมอ่ะ เอ ไอ มันจะแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ พลังในบ้าน เออมันจะพยายามยิงเราให้ได้ลูกหนึ่ง เออเห็นไหมมันเริ่มเข้าหนักขึ้นเรื่อยๆเสียเหลือง เราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่สุดนะเราจะพยประคองเกมลง เพื่อเป็น normal นะครับ ก็ให้เข้า ไม่ต้องกดดันเยอะ แล้วก็ใส่เป็นตั้งรับเต็มๆอ่า โดนยิงเห็นไหมโดนยิงลูกหนึ่งแค่นั้นแหละอย่างมากก็ลูกหนึ่งหรืออาจจะแพ้โดนถ้าถ้าขี้เหร่จัดแล้วก็อาจจะโดนสองสองแล้วก็สามสอง อันนี้เราเพิ่งปรับแบบปรับทันทีปุ๊บระบบมันยังไม่เปลี่ยนนะประมาณเนี่ยเพย์หนึ่งเนี่ย เมื่อกี้มันเป็น อะไรนะค่าปรับของเก่าเรานะอันนี้ล้ำหน้า แต่ประมาณพอปรับเสร็จปุ๊บ เพย์หนึ่งมันถึงจะ ตั้งค่าตามที่เราสั่งนะ บางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ตามทำตามที่เราสั่ง เพราะว่าระบบเน็ตระบบอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนตัวจริงๆมันก็ไม่เปลี่ยน แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น อืม โอเค ก็จบเท่านี้ครับ สองหนึ่ง ได้ความได้เปรียบในบ้านไป นัดแรก โอเค <laughs> อ่า ผม อัพโบนัสด้วยนะ win bonus for player เห็นไหม สิบห้า เอ็ม มันปรับสูงสุดได้แค่ สิบห้า เอ็ม นะ เออ ได้ buff ไอตัวตะวันฉายมาด้วย แต่ ดี เอ็ม ซี เราได้ไหม ดี เอ็ม ซี เราไม่ขึ้นนะ เราต้องการให้ buff ดี เอ็ม ซี กับ เอ เอ็ม ซี เอ็ม ได้มา หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แพท finish finish มันไม่ขึ้นนี่ มันฟรี finish สี่ เพราะว่าของเรามันเต็มแล้ว สี่ร้อย มันไม่ขึ้นนะ อันนี้มันถ้ากดดูแบบนี้มันยังไม่ขึ้นนะ เราต้องออกมาก่อน ออกมาจากหน้านี้ อ่า แล้วเรามากดดู อ่า มันขึ้นไม่ได้นะ มันเต็มแค่ สี่ร้อย แปลว่าเราได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แย่ ได้พาร์ทกับอะไรมา อะไรมาสักช่องหนึ่ง ก็ไม่แย่ไม่แย่ โอเค มาดูตารางของเรานะ ค่อนข้างตึงนะ เทียบ quality แล้ว อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปด เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อืม อย่าลืมว่าเราหลอกด้วยใช้ตัวไอตัว ไอตัวอะไรนะ เราหลอกเราเอาตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงนะ จริงๆของเราคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า นะ ก็ไม่ได้ห่างกับเขามาก แต่ว่า quality ศูนย์จุดห้า นี้ก็เราเคยมีประสบการณ์แบบเสียแชมป์มาแล้วนะ ตอนนี้เราได้ ยู ซี แอล สอง สองฤดูกาลติด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหก หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปด เห็นไหม ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ไม่ได้ห่างมากนะ เห็นไหมเราสกอร์มันจะตาม quality โอเค ในฝั่งเรา ฝั่งล่างก็จะมีของ High นะ ที่โหดๆ แปดสิบสอง เห็นไหม กับมิมิง มิเมงมอง อ่านว่าอะไรเนี่ย ไม้ยู ไม้ยู ทีมอะไรนะ ไม้มอง ไม้มอง แล้วร้อยเจ็ดสิบเจ็ดว่ะ เขาซ่อนทีมนะ ผมไม่ได้อัดทีมเต็มไง เห็นไหม ตัวสำรองเขาไว้ เขาซ่อนทีม ซ่อนทำไมวะ อ๋อ เอาไปแข่งลีก เอาตัวสำรองเล่นลีก เอาตัวจริงมาเล่น มาเล่นในนี่ ยู ซี แอล ฝั่งบนนี่เดือดเลยนะ อันนี้ก็ดุนะ เลสเตอร์ซิตี้นี่ คนเลสเตอร์ซิตี้นี่ดุนะ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง อืม สอง skill เพียบเลย แต่ว่า คู่ปรับเราที่แพ้เรามาหลายๆฤดูกาล ลุยโดอาโซเนี่ย เออ ร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบสองจุดแปด แปลว่าทีมเราใกล้เคียงนะ สูสีเขานะ โอ้ เขาอยู่ Ultimate เหมือนกันเหรอ ใกล้เคียงนะ น่าจะสู้ได้ แผนเขาไม่ค่อยดีอ่ะ เขาแก้เกมไม่เก่ง นี่เห็นไหม แผนเขาจะติดตรงไม่มี ดี เอ็ม ซี อ่ะ เขาดึงลงมาได้นะ อืม แต่เขาแก้เกมไม่ค่อย ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ ตอนเล่นจริงๆเขาจะแพ้ผม <laughs> นี่ โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไร หรือว่า ติชมอะไร ผมทำอะไรไม่ดีไง ก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังเล่นกันอยู่ สวัสดีครับ